สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับก็พบกับเราอีกแล้วนะครับ เก้าสิบ นาทีก่อนเกม TONIGHT
ครับผม
ครับ
วันนี้มีคาราบาวคู่หนึ่งแล้วก็มีพรุ่งนี้คู่หนึ่งแต่คาราบาวเนี่ยผ่านมาถึงรอบ สี่ ทีมแล้ว
ใช่
ครับ
เหลือแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับผม
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคู่ที่
ฟอร์มร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นิวคาสเซิลเจอกับแมนซิตี้
ก็ ครับผม
เจอนั้นในเวลาที่อันควรดีกว่า แต่รอบมา
อ่า
รอบ
รอบรอง
รอบรองเนี่ย
จะเป็นกติกาใหม่แล้ว มันจะไม่ใช่ว่าแมตช์เดียวจบแล้วรอบนี้ก็จะเป็นเหย้าเยือน
อืม ครับ ใช่
เนาะ
ครับ
ครับผม
วันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยได้เล่นในบ้านคืออาจจะได้เปรียบก่อน
ครับ ใช่
ไม่รู้จะกุมความได้เปรียบได้หรือเปล่าในค่ำคืนนี้
ใช่ครับ
นิวคาสเซิลสถิติในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งในช่วงหลัง
โอ้โห
ใช่ครับผม
ก็
คือเกมรุกเนี่ยดุมาก
ครับ ใช่ แล้วก็เป็นทีมที่ตายยากมากๆ ช่วงนี้
ใช่ครับ
อือฮึ
ในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากสถิติในบ้านซีซั่นนี้รู้สึกว่าจะแพ้แค่
ใช่
สาม นัดรวมทุกรายการ
ใช่ครับ
จะแพ้แค่อ่าลิเวอร์พูล
ครับ
แล้วก็แพ้อาร์เซนอล
ครับ
ครับ
ในแชมเปี้ยนลีกก็จะแพ้ทางด้านบาร์ซ่าเพียงแค่สามทีม
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่สถิติหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของนิวคาสเซิลในซีซั่นนี้ก็คือในบ้านเนี่ยทำเกิน สอง ประตูแทบทุกนัด
ใช่
แทบจะทุกนัดเลยการันตีเลยคือ
คือ
สอง ประตู
ใช่ครับ
แต่เกมลุกเออเกมรับเนี่ย
เกมรับก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิม
โอ้โหสองนัดเสียไปห้าประตูสองนัดหลังสุด
ก็ยัง ใช่เสียง่าย แล้วก็ด้วยปัญหาที่มันตัวหลักๆมันเจ็บไปด้วยเนาะ
อืม
ครับผม
แต่ละตัวที่มาแทนก็เวอร์เวอร์อย่างนั้นเลย
ใช่ เพราะตัวตัวหลักอ่ะ ยังไงมันก็เก่งกว่าตัวสำรองอยู่แล้ว
ใช่ใช่โดยเฉพาะไอ้มาลิกเจาอ่ะ
อันนี้มันเป็นทุกทีมอยู่แล้ว ครับ
โอ้โหตัวนี้ตัวบ่อเลย
<laughs> แมตช์ล่าสุดก็เหมือนว่าจะบ่อด้วยนะ
ใช่ดียังกลับมาได้ดีที่เจอกับลีดแมตช์ล่าสุดในลีก
ครับ อืม
ที่กลับพลิกนรกคือโดนนำสามรอบตามตีเสมอสามรอบแล้วก็มาพลิก
ใช่ สี่สาม
ไฮวิบานสี่สามนาทีสุดท้ายเลย
ใช่ ใช่ครับ ในแมตช์ก่อนหน้านี้อีก
อืม
อ่า เอฟ เอ
ใช่เอฟเออ่า
เจอกับบอร์นมัธก็เกือบไม่รอดอีก
ใช่
โดนแมตช์มัดอ่าแซงในช่วงท้ายๆเหมือนกันสองหนึ่ง
ก็ ใช่แล้วก็กลับมาได้เฉยอืม
สองสอง
คือบอกฆ่าไม่ตายจริงๆอ่ะสำหรับนิวคาสเซิลในตอนเนี้ยก็
ใช่ ใช่ครับ
ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดรักษาสถิติไม่แพ้ใครมาตั้งสามสี่สี่ห้าเดือนละห้าเดือนเต็มๆแล้วที่เขาไม่แพ้ใครในบ้าน
อืม ในบ้านแข็งแกร่งใช่
เนาะ
ส่วนด้านแมนซิตี้ของเป๊ปกัวร์ดิโอล่า
อู้ยนี่ก็ไม่แพ้กันนะผมว่า
อ่าฟอร์มกำลังร้อนแรงเลย
ใช่
แมนซิตี้เนี่ยก็ไม่แพ้เป็นสิบนัดแล้วแต่ในลีกเนี่ยโอ้โหสะดุดไปสามนัด
ครับ อืมใช่
ในลีกเนี่ยสะดุดไปสามนัดแล้วก็มาปลดล็อกในแมตช์ล่าสุด
อ่ะใช่ครับ
เฉือนชนะเอ็กเซลเตอร์ไป สิบหนึ่ง
นิดเดียว
เฉือนชนะนิดเดียว
เฉียดเฉียดนิดเดียว
เออไม่ขาดไม่รู้ไปอัดอั้นที่ไหนนะชนะไปถึงสิบหนึ่งเออ
ยิงเหมือนเก็บกดอ่ะ
ครับ
แล้วก็นักเตะหน้าใหม่อย่างเซเมนโยเนี่ย
ครับ
อืม
ปลดล็อก
โอ้โห
นะครับ
เหมือนไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยอะคือแบบ
เออ
เหมือนแค่เปลี่ยนเสื้อมึงแค่เปลี่ยนเสื้อทีมแล้วมึงเล่นได้เลยอะอะไรอย่างนั้นอะ
คือใช่ ย้ายมาแมนซิตี้ในช่วงที่เขาอะกำลังเครื่องร้อนเครื่องไม่เย็นแล้วก็ไม่ต้องปรับปรับตัวอะไรมากเพราะว่าอยู่ในลีกเดิมอยู่แล้ว
ใช่ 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 ใช่ครับ
ความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกก็เซเมนโยเขาเข้าใจดี
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก
มาถึงก็ assist ได้ยิงได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
นะครับไม่ธรรมดา
ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรแต่เกมวันนี้ผมมองว่าแมนซิตี้เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าซีซั่นนี้เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยปรับเปลี่ยนสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย
อ่า
เยอะที่สุดตั้งแต่เขาเคยคุมทีมแล้ว
ใช่
ครับ
ใช่ใช่
คือตัวไม่ซ้ำเลยเขาเหมือนว่าสนุกในการจัดตัวด้วย
ครับแล้วด้วยโปรแกรมด้วยเนาะที่มันถี่ก็
ใช่ครับ
เดือนนี้รู้สึกว่าสี่ทีมเนี้ยไอ้รอบรองทั้งสี่ทีมเนี่ย
อืม
แข่งกันคนละเก้านัด
โอ้โห
เดือนเนี้ย
เออแข่งกันเยอะโปรแกรม
อ่าเดือนมกราเนี่ย คือโปรแกรมเยอะมาก
แมนซิตี้เพิ่งมีมีเตะไปเมื่อวันสองวันก่อนเอง
ใช่ครับ
เตะอีกแล้ว
ใช่
แล้วก็แมนซิตี้เนี่ยหนึ่งเลยคือมีโปรแกรมเตะอีก นัดหน้าเนี่ยเป็นนัดในลีกต้องเจอกับแมนยู
ไปเยือนแมนยูด้วย
อือหือ
ทำให้วันนี้
จะรอดไหมล่ะ
แมนซิตี้ใช่ไหม
แมนยูผมเนี่ย
<laughs> เออแมนยูก็ต้องต้องดูนะแต่แมนซิตี้เนี่ยอาจจะมีเกมที่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าในลีกเนี่ยสะดุดอีกไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่
พอเจอแมนยูในลีกเนี่ยสะดุดอีกไม่ได้แล้วจำเป็นต้อง
ใช่ เพราะว่า
เอาชนะเอาคว้าสามแต้มไม่ได้
อาร์เซนอลปีนี้คือเขี้ยวจริงๆนะอาร์เตต้า
อืม
มาดุจริง
แต่เกมวันนี้ในมุมมองผมนะเอามุมมองผมก่อนเลยนะ
อ่ะ ครับ
เกมในวันนี้ระหว่างนิวคาสเซิลกับแมนซิตี้เนี่ย
ครับ
คิดว่านิวคาสเซิลเนี่ย สู้ได้แล้วก็จะสู้ได้ดีด้วยแต่ผมไม่เชื่อใจเกมรับของนิวคาสเซิล
อืม ใช่ครับ อ่าใช่
วันนี้คิดว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะกุมความได้เปรียบไว้นะนะครับก่อนที่จะไปเยือนเอติฮัด
ครับ
ในบ้านของแมนซิตี้คิดว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะเบียดชนะแมนซิตี้ได้ สองหนึ่ง
อืม
เกมรุกไว้ใจได้
แต่เกมรับก็ยังอ่าอ่าอ่า
ทำเกิน ผมเชื่อว่าเกมรุกทำได้แต่เกมรับเสียประตูแน่
อ่า ใช่
ยังเชื่ออย่างนี้
ครับ
นะครับ ส่วนมุมมองต้นล่ะคิดว่าไง
ในมุมมองผมผมก็มองว่าเราดูเรื่องประสิทธิภาพแล้วกันการเล่นเกมรุกก็มันจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้ว
อืม ใช่
แล้วก็บอลมาถึงรอบเนี้ยผมก็ว่ามันมันก็ไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
รูปเกมผมก็ว่าน่าน่าจะตึงๆอ่ะกินกันไม่ลงก็ถ้าจะให้ฟันธงสกอร์ก็สองสองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เดือดเดือดเลยนะสอง
อืม
ครับผม
สองสองหนึ่ง
ยิงกันเละเทะอะเพราะว่าเกมรุก
อ่า
ครับ
มันจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่ไง
ครับ
จัดจ้านจริงสองทั้งทั้งสองทีม
แล้ว เรื่องอ่าเกมกองหลังเนี่ยมันก็มีปัญหาด้วยกันทั้งสองฝั่งนะแมนซิตี้เองก็ขาดผู้เล่นตัวหลักกองหลังไปใช่ไหม
โอ้โหขาดหลายคนเลย
อ่าผมก็ว่ามันน่าจะแบบเป็นไปได้มากที่สุด
ครับสองสองนะ
ครับ
ครับผม
ส่วนโซ่
มันแน่นอนสำหรับเกมวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรอบรองนัดแรกก็ตามแต่ด้วยบรรยากาศซิอ่านิวคาสเซิลในบ้านเองก็อย่างที่เราทราบกัน
อืม ครับ
ไอ้ได้อะ
สาวกทูนอาร์มี่นี่สุด
ไอ้ได้อะได้แน่ไอ้โดนก็โดนแน่ๆเหมือนกันนะ
<laughs>
แล้วด้วยซิตี้เกมรุกดูดิแชกีก็กำลัง top form
ๆอืม
อ่า
ไรเดอร์ก็ปรับตัวได้แล้วแล้ว
ใช่
ฮาแลนด์นี่ไม่ต้องห่วงเลย
ฮาแลนด์ปีนี้ก็คม
คมกริบ
ใช่แล้วได้เซเมนโยมาอีกโห
โอ้โห
คือแบบครบมือเลยตอนเนี้ยแต่แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงของซิตี้อย่างที่บอกครับช่วงเนี้ย ตัวหลักไม่อยู่เลยสำหรับเกมรับ
อืม
อ่า
ทั้งกวาดิโอทั้งรูเบนดีอาร์ตวันนี้
จอห์นสโตนอะไรพวกเนี้ยโอ้โห
ใช่วันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแค่อาเก้
อืม
ที่ดูว่าเป็นนักเตะระดับ senior นะที่
เป็นผู้เป็นคนหน่อยเกม
ครับ
ใช่
รับ
ที่เหลือก็เป็นแบบเด็กๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ครับ
อ่าฮะ
พวกคูซานอฟพวกริโก้ลูอิสแต่ลูอิสก็ขึ้นมาพอมีประสบการณ์แล้วแหละ
อืม
นั่นแหละด้วยปัญหาเกมรับด้วยกันทั้งคู่เนาะแต่เกมรุกยังคงดุดันน่าจะเป็นเกมที่สนุกครับแล้วก็ผมมองว่านิวคาสเซิลไม่แพ้
ใช่ ครับ อืม
ในบ้านเต็มที่เต็มที่เสมอ
ไม่แพ้ บาสอ่านิวคาสเซิลในบ้านเนี่ยใครก็ได้จริงๆแข็งมาก
ใช่ใช่ผมว่านิวคาสเซิลใช่ไม่น่าจะพลาดท่าพ่ายซิตี้ครับก็คิดว่าเต็มที่เลยเสมอแต่นิวคาสเซิลมีโอกาสชนะมากกว่าอะไร
ครับ อืม ใช่
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ผมมองว่านิวคาสเซิลจัดเต็มแน่นอนผมมองว่าอาจจะส่งตัวผู้เล่นที่ลงตัวที่สุดลงด้วยนะเพราะว่านัดหน้าในลีกเนี่ยเจอวูฟด้วย
ใช่ ใช่ครับ อืมมันก็ไม่ได้
เจองาน คือ rotation เลือกถ้าถ้าเลือกโลนัดเนี้ยไปโลนัดหน้าดีกว่า
อ่า ใช่
เพราะว่าเจอวูฟเจองาน
ครับ
วูฟไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฤดูกาลนี้
ที่ไม่แข็งใช่เจองานไม่แข็งมาก
ใช่ครับแล้วก็ในฐานะแชมป์เก่าด้วยยังไงก็ต้องเอาอ่ะนิวคาสเซิล
ใช่แชมป์เก่าถูก
ครับ
วันนี้มองคล้ายๆกัน
อืม
เออมองที่นิวคาสเซิลน่าจะผ่านแมนซิตี้ได้อย่างน้อยไม่แพ้
ใช่ครับ ก็ มองว่าฟุตบอลคู่เนี้ยบ้านใครบ้านมัน
ครับ
ครับ
อ่านิวคาสเซิลในบ้านวันนี้ก็น่าจะทำได้ดีในระดับหนึ่ง
อืม
อ่าครับ
ส่วนอ่าอีกคู่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นคู่พรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ ใช่ครับลอนดอน
คู่นี้เราพูดคร่าวๆกันหน่อยดีกว่า
ได้ได้ได้
ครับผม
จะเป็นลอนดอนดาร์บี้
ครับผม
อ่าฮะ
ระหว่างเชลซีกับทางด้านอาร์เซนอล
ใช่
เชลซีเนี่ยเป็นการต้อนรับโค้ชใหม่เลยนะ
อ่า
<laughs> ใช่
เลียมลิซิเนียไหม
ใช่ครับ
ครับผม
เจอกับทางด้านอาร์เตต้าอาร์เตต้าเขาทำทีมมากลมกล่อมอยู่แล้ว
อืม ใช่สถานการณ์คนละเรื่องกันเลยนะสถานการณ์ภายในทีมอ่ะหมายถึงสองทีมเนี้ย
ใช่ กลมกล่อมอยู่แล้วทางด้านอาร์เตต้านะแต่เลียมเนี่ยโอ้โหต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องจูนทีมของตัวเองขึ้นมานะแต่แมตช์ล่าสุดเนี่ยก็ทำได้ดีนะ
ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ ใช่ แต่ก็
แต่ก็ยังวัดไม่ได้เพราะว่าเจอทีมที่มาตรฐานต่ำกว่าเช
ใช่ครับ
ต่ำกว่าเยอะ
ลซีเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
อ่า
ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหปีนี้มีลุ้นทุกถ้วยพรีเมียร์ลีกก็ยังคงจ่าฝูงอยู่
โอ้โห ครับ ใช่ครับ
แข็งแกร่งทั้งเกมรับเกมรุก
อืม
ในมุมมองผมผมมองว่าเกมนี้มัน มองได้หลายมุมมองผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยกลมกล่อมกว่า
ครับ
แล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแต่เลียมเนี่ยของเชลซีเนี่ยบางทีก็เป็นมวยหน้าใหม่บางที
ครับ
อ่าอ่าอ่าเราก็ยัง
เนี่ย อาร์เตต้าก็ยังไม่รู้เชิง
ใช่เราก็ยังไม่รู้สไตล์ว่าเขาจะเล่นยังไงเนาะเขาจะมาในรูปแบบไหน
ใช่ถูกไหม แต่มองว่าเกมที่สนุกแน่นอนแต่ยังมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าพอสมควร
ครับ
นะครับต่อให้ส่งตัวสำรองลงก็เถอะเพราะว่าปีนี้ตัวสำรอง
ครับ
โอ้โห
ทดแทนตัวจริงได้เยอะจริงๆสำหรับทางด้าน
เหมือนอาร์เตต้าเสริมเพื่อแชมป์จริงๆอ่ะปีเนี้ยอาร์เตต้าดูเสริมทัพแบบแต่ละ
ครับ
คือมัน
คนอ่ะ
มันแก่งทั้งแผนทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยมันต้องเก่งทั้งตัวสำรองตัวจริงอันนี้คือ
อ่าใช่ครับ
อ่าฮะ
เรื่องจริงถูกไหม
ใช่ใช่
และอาร์เซนอลปีนี้ทำได้ดีตัวสำรองก็ทำได้ดี
ใช่
นะครับ อืมในมุมมองผมอะผมคิดว่าอาร์เซนอลจะเบียดได้
อืม
ไม่ถึงกับขาดเพราะว่าอาร์เซนอลต้องไปจริงจังเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีพวกแชมเปี้ยนลีกเข้ามาด้วย
อ่าใช่ครับ
แชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์จะเตะกันแบบว่า
ก็โปรแกรมช่วงนี้คืออัดแน่นๆเลยอะมีบอลให้ดูทุกๆสองสามวันเลยอะ
ยาวๆแล้ว ใช่ ใช่แต่ละทีมมองว่าน้อยทีมที่จะใส่สุดแรงยิ่งเป็นทีมที่ได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกด้วย
อ่า ใช่ครับ
จะไม่วิ่งแบบว่าเต็มที่แน่นอนจะ save พลังงานไว้
ใช่เพราะ ตอนนี้อาร์เซนอลก็สี่ถ้วยเต็มๆทุกรายการที่เขาเล่นตอนนี้มีลุ้นหมดใช่ครับ
ยังหวังอยู่ใช่ครับผมมองว่าเขาไม่ทิ้งถ้วยไหนสักถ้วยหนึ่งแน่นอน
ใช่
ครับผม
ในมุมมองผมมองว่าอาร์เซนอลเบียดได้มุมมองต้นล่ะ
อืม
ในมองผมก็ต้องออกตัวก่อนผมแฟนเชลซี
อืม อ๋อเหรอ
อ่า
ชัดแล้วถ้างี้เออพอเห็นทาง
อ่ะ นะผมแฟนเชลซีก็ต้องบอกว่าถ้าเรามองเรื่องความพร้อมนะประสิทธิภาพตอนนี้ก็ต้องยกให้ทางด้านของอาร์เซนอลอยู่แล้ว
อืมถูก
ที่มันค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเชลซีตอนนี้ก็ ผมมองว่าแม้จะชนะมาในที่แล้วมันก็ยังเจอปัญหาแบบการเปลี่ยนโค้ชด้วยอะไรด้วยเข้ามาเนี่ยแต่ว่า
ใช่ครับ
พูดถึงถ้ามันเป็นรายการบอลถ้วยแล้วมันแบบมันศึกศักดิ์ศรีอ่ะ
อืม ใช่
อ่าแล้วมันได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองในนัดแรก
ครับ
ผมก็ยังมองว่า เชลซีสู้ได้นะ เพราะว่าถ้าไปไล่ดูตัวเจ็บมันก็ไม่ได้มีเจ็บมาเจ็บก็มีตัวหลักก็เป็นโควิล
อืม
นะแล้วก็ใครคนหนึ่งนะ จำไม่ได้
อืม
อ่ามีโควิลแล้วก็ทางด้านของลาเวีย ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก
อันนี้ สองตัวนี้เจ็บบ่อยอยู่แล้ว
นะ เจ็บบ่อยแล้วก็ตัวหลักๆเนี่ยก็ยังอยู่กันครบโดยเฉพาะแนวรุกของเชลซีผมก็ยังมองว่ามันจัดจ้านนะ
ครับ อืม
เออนะฮะอย่าง บูนาเต้เนี่ยได้ลงบอลถ้วยก็ถือว่าเล่นได้ดี
ครับ
นะมีการนาโชลงมาอีกอะไรอีกเนี่ยเกมรุกเนี่ยผมว่าก็สู้ได้แหละนะแต่ก็เกมรับก็น่ากลัวหน่อยแต่พอมันเป็นเกมในบ้านเกมศักดิ์ศรีเนี่ยเวลาเชลซีเจออาร์เซนอลเนี่ย
อ่า อืม
ผมว่าสู้ได้ถ้าไม่ใช่บ้านอาร์เซนอล
อืม
ถ้าเป็นในบ้านเนี่ยกำลังใจมันมาอะไรมาผมว่าสู้ได้สู้ได้
เพราะว่าดูมาส่วนใหญ่ถ้ามาเจอกันในบ้านเชลซีเนี่ยเชลซีสู้ได้บ่อยเหมือนกัน
อ่าใช่ครับเอ่อยก
เออสู้ได้บ่อยเหมือนกัน
ยกเว้นไปเจอเขาในบ้านถ้าเจอเขาในบ้านนี่คือแข็งโป๊กเลย
อืม เหนื่อย
อ่าส่วนมากจะแพ้อะไรอย่างงี้
เพราะว่าแมตช์ล่าสุดเจอในบ้านเชลซีเชลซีเหลือสิบคนตั้งแต่ครึ่งแรกนะ
ก็สู้ได้นะครับ ใช่ยัง
ใช่
สู้ได้ดีเลย
ยันอยู่อ่า
ใช่ยังยันได้
เออแต่นั้นโค้ชคนเก่าเราต้องดูด้วยโค้ชคนใหม่
ใช่ แต่แต่
ครับ
สภาพทีมเป็นยังไงนะครับแต่เชื่อว่าไม่ยอมไม่ง่าย
ใช่ครับแต่ว่าจะจัดแผนยังไงแต่ไม่ยอมง่ายๆครับเพราะอีกอย่างหนึ่งผมที่ผมมั่นใจว่าสู้ได้เพราะว่าตัวผู้เล่นมันก็ค่อนข้างพร้อมด้วยเลือก
ครับ
อืม
ใช้ได้แบบตามสบายเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็มองประมาณนี้แล้วกันว่าเชลซีสู้ได้อย่างน้อยๆไม่แพ้อาร์เซนอลแล้วกัน
อ่า อ่า
ครับ
อ่า
ก็น่าสนใจเนาะ
อืมน่าสนใจมุมมองโซ่คิดว่าไง
<laughs> ครับก็ผมเองผมมองว่าเกมนี้ อาร์เซนอลมีสถิติหนึ่งน่าสนใจนะไม่ไม่แพ้เชลซีมาสามฤดูกาลแล้ว
อืม
อ่า
ที่เจอกันมา
เออ น่าสนใจเออสถิตินี้
อ่า คือใช่ครับแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ได้ว่าจะชนะเชลซีนะเพราะว่าเวลาบุกอ่า
เหมือนรู้ไส้รู้พุงนะ สถิติมันถูกทำลายได้เสมอ
เวลาบุกมาเยือนเชลซีทำได้แค่เสมอ
อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับแพ้อ่าแต่ก็ทำได้แค่เสมอแล้ววันนี้มาเจอกันด้วยสถานการณ์แบบนี้แล้วด้วยอาร์เตต้าผมมองว่าฤดูกาลนี้ค่อนข้างเขี้ยว
ครับ
คือคือความที่ พลาดมา สองสาม ปีอะแล้วพลาดแบบน่าเสียดายอะคือมองว่าอาร์เตต้าปีนี้คือละเอียดขึ้นเยอะเลย
ใช่ ใช่ เพิ่มความเคี่ยวขึ้นไป
ใช่ครับ คืออันไหนไม่ชัวร์ก็ไม่ทำ
ถูก
ตั้งเกมค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าเราดูนะบางทีอ่ะอาร์เซนอลจะเป็นบอลแบบบางทีครึ่งแรกไม่มีอะไรเลยนะแล้วค่อยไปเล่นครึ่งหลัง
อืม อืม
ครับ
อ่า ก็มองว่าคู่นี้น่าจะอึดอัดกันพอสมควรอ่ะด้วยสไตล์ของอาร์เตต้านะตอนนี้แล้วด้วย ผมมองว่าอาร์เตต้าคงไม่มาเปิดใส่เชลซีขนาดนั้นครับ
ใช่อาร์เตต้าปีนี้ไม่ค่อยเปิดหน้าแรกกับใครนะ
อ่าใช่คือ
คือเป็นบอลที่ค่อนข้างจะเน้นชัวร์ไปแล้ว
อืม
ครับ
แลดูแบบสุขุมขึ้นแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ก็อาจจะเป็นทางด้านเชลซีอ่ะเล่นในบ้านแล้วก็เป็นฝ่ายเปิดหน้าเดินเข้าใส่ทางด้านอาร์เซนอลแล้วก็อาร์เซนอลเล่นรับแล้วก็รอโต้
อืม
ผมมองว่ามีโอกาสจบเจ้าคู่นี้ค่อนข้างสูงเลย มีโอกาสแบบเสมอกันแล้ว
ไปวัดนัดสองใช่ไหม
อาร์เซนอลอาจจะเอาแค่เสมอแล้วค่อยไปวัดกันใน
อืม
อ่า
บ้านตัวเอง
ครับ
ใช่
เนาะ
มีโอกาส
อ่า ผมว่าประมาณนั้นเลยกัน
แต่คู่นี้มันแน่นอนเพราะว่าอ่าหนึ่งเลยคือ
ใช่
อ่าเวลาโค้ชใหม่มาเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างคือนักเตะเนี่ยจะวิ่งกันค่อนข้างเยอะ
อืม อ่าใช่
จะเค้นประสิทธิภาพเนี่ยออกมาให้ได้มากที่สุด
ใช่ครับ
เพราะว่าสมมติเนี่ยโค้ชคนเก่าเนี่ยเลือกใช้นักเตะอีกชุดหนึ่ง
ครับ
อ่า
แต่โค้ชคนใหม่เนี่ยเขาก็มีแผนการเล่นเป็นของตัวเอง
ใช่
ใช่ครับ
พวกตัวสำรองในชุดเก่าเนี่ยเขาก็อยากจะเอ้ย
อืม
อยากให้เห็นผลงาน
ต้องโชว์ของอ่ะเออ
ใช่
อ่า
จะได้ว่ามีของจะได้ซื้อใจโค้ชใหม่ได้
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นจุดแข็งของเวลาเปลี่ยนโค้ชใหม่
อ่า
ใช่
เชลซีน่าจะดึงจุดนี้มาได้เยอะเพราะว่านักเตะของเชลซีเนี่ยซื้อมาแต่ตัวก็ไม่ได้ถูกๆนะ
ใช่
ครับ
และแต่ละตัวเนี่ยผมมองว่ามีฝีมือพอสมควร
ครับ
ต้องดูผมมองว่าตัวจริงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนถ่ายจาก ยุคของเอนโซมาเรสกาหรือเปล่า
อ่า ครับ
ครับต้องรอดู
ผมมอง
แต่ขออย่างเดียวนะ อย่าโดนใบแดงอีกนะ
อืมนี่โดนบ่อยนะ
<laughs>
อ่าแล้วได้โดนทุกตำแหน่งเลยเนี่ยตั้งแต่
โอ้ปีนี้โดนบ่อยมาก
เลือดร้อนเลือด
กองหน้ายัน
โดนยัน
ร้อน
ประตูอ่ะโดนเออใช่
โค้ชอ่ะ มีโค้ชโดนด้วยนะ
โดนทุกตำแหน่งเลยอ่ะ
โดนทุกตำแหน่งสำหรับ
เจ้าพ่อใบแดงไปแล้วอะตอนเนี้ย
เออ นะล่าสุดก็โดนนะ
ใช่ คือเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
ปีนี้ชอบสีแดงนะ
คาราบาวพวกนี้
ครับ
เอาไปทอบอหนึ่ง วันนี้ก็นี่ประมาณนี้สำหรับคาราบาว
<laughs> ก็ ประมาณนี้ ครับ
ครับผม
แต่มีข่าวร้อนเหลือเกินช่วงนี้
อืมเมื่อคืนนี้หูย
อ่า
เออ
ในโลกโซเชียลนี่ลุกเป็นไฟเลยคือแบบ
เออ
ทุกสำนักทุกสื่อคือโพสต์กันเต็มเลยเล่นข่าวกันเต็มเลยเนาะ
ละอู่เลยดราม่านู่นนั่นนี่ ใช่
ครับ
ก็
หลังอ่าสเปนิช
อ่าหลังจากบอลด้วยที่ซาอุ
<laughs> ก็โอ้โห
<laughs> โวยวันนั้นก็เหตุการณ์อะไรมากมายเลยในในรอบชิงใช่
ในเกมก็มันนะ
ครับผม
หลัง
ในเกมก็มัน
หลังเกมก็มันนะ
หลังเกมก็เดือด วันนั้นเป็นฝั่งของบาร์ซ่าเนี่ยสมหวัง
<laughs> อืมใช่
ครับผม
เอาชนะมาดริดและคว้าแชมป์มาได้
ใช่
สามสอง
ครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหมีดราม่ามากมายอีกวันหนึ่งอลองโซ่โค้ชของทางด้านมาดริด
อืม ใช่ครับ ครับ
โดนปลดฟ้าแลบ
ใช่ครับ
ครับ
ก็มีสื่อต่างๆว่า
ออกมาแต่หลายสื่อก็ออกมาว่าเป็นการตกลงยินยอมมาทั้งสองฝ่ายแต่ก็อีกแหละ
อืม
บางทีเนาะสื่อมันก็ต้อง
แต่ละสื่อก็บอกว่าอลองโซ่ไม่ได้ความเคารพจากนักเตะนักเตะ
อ่าอ่า
ครับ
ไม่ฟัง
ก็เลย ก็เลยเข้าไปขอแบบ จบกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วบางสื่อก็บอกว่าอ่าเปเป้เอ้ยไม่ใช่
อ่าไอ
อ่า
เอ็มบัปเป้ประธานเป้
เอ็มบัปเป้
อ่าประธาน
อ่าประธาน
เอ็ม
เป้นะ
เป้
บัปเป้เนี่ยบอกว่าอย่าไปต่อแถวตบมืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
มีรูปมาเพราะว่าอลองโซ่เนี่ยเขาก็อยากให้ไปแสดงความเคารพ
อ่าอ่า
อ่าครับผม
มันเป็นเรื่องปกติของทีมที่ไม่ได้แชมป์อ่ะ
บอก อืม ใช่
มันต้องแสดงความเคารพต่อกันอ่ะ
ใช่ครับ มันมีหลายหลายประเด็น
กีฬานะ
ใช่
นะตั้งแต่อลองโซ่เข้าไปด้วยอะไรหลายๆอย่างใช่
ทะเลาะกับวีนี้ นู่นนั่นนี่
บันกับบันเบเด้ด้วยก็มีเคยมีปัญหาใช่
เออ
อ่าใช่ครับ
ไหม
คือมันกลายเป็นว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่แฟนมาดริดก็เสียงแตกนะแฟนมาดริดก็บอกว่าบางคนเขาบอกว่าผมไม่อ่านตามโซเชียลมานะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่าครับ
เขาบอกว่าโอ้เชียร์มาดริดมาตั้งนานนะ
อืม
ยุคกาลาติกอสยุคแรกเนี่ยแต่ละคนก็เก่งนะ
อืม อืม
ครับ
ยุคโรนัลโดมองว่าทัศนคติเนี่ยไม่แย่เท่าชุดนี้เลย
ครับ อืมกับนักเตะด้วยด้วย
เขาบอกว่าชุดนี้แย่สุดแล้ว
อือฮึ
ผมมองว่าด้วยโลกมันเปลี่ยนไปด้วยด้วยโซเชียลด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบ
อืม
สื่อสมัยเนี้ยด้วยความที่มันทันสมัยที่มันรวดเร็วอ่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนอ่ะ
อืม นักเตะเขาบอกว่าช่วงนี้ใหญ่กว่าโค้ชไปแล้วอ่ะ
ใหญ่กว่าสโมสรใหญ่กว่าโค้ชใช่
ใช่แทบจะทุกสโมสรนะ
ใช่ครับ
ครับ
เป็นกันเยอะมากแล้วก็หนึ่งเลยคือโค้ชที่จะมาคุมอลองอ่าโค้ชที่มาคุมมาดริดได้เนี่ย
อืม ใช่ครับ
มันต้องเป็นโค้ชที่ค่อนข้างจะชิวๆชิวๆนะสังเกตไหมอลองโซซีดานเอ้ยไม่ใช่อ่าอันเช่กับซีดานเนี่ยอันเช่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นโค้ชที่เทคนิคจ๋า
ระดับ อืม อันอันเช่อันเช่ใช่ครับ ค่อย ค่อนข้างที่จะปล่อยอิสระให้นักเตะหน่อย
คือปล่อยเลยคือนักเตะอยากจะเล่นแบบไหนแต่ทำความเข้าใจนักเตะ
ใช่ อ่า
ซีดานก็เหมือนกันแต่อลองโซ่เนี่ยเขาเป็นโค้ชที่เทคนิคจ๋า
ใช่ ค่อนข้างเนี้ยบ
อยากจะให้แบบว่านักเตะทำแบบนี้แบบนี้
อืม ใช่
ครับ
แต่นักเตะคือเขารู้เขาเก่งแบบไหน
อืม
ก็เข้าใจทั้งนักเตะทั้งอลองโซ่นะ
ใช่ครับ
มาดริดอะต้องเข้าใจว่าทีมตัวเองเป็นแบบไหนต้องเลือกโค้ชมาแบบนั้น
ใช่ต้องเลือกโค้ชให้เหมาะกับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเลือกโค้ชระบบมา
กับทีมแล้วกันใช่
จะให้เอ็มบัปเป้วิ่งจะให้วินีวิ่งเนี่ยมันก็ไม่อยากวิ่งอ่ะ
ใช่ครับ
คือมันคิดว่ามันดีแบบนี้
เพราะว่า
อือฮึ
ผมว่ามาดริดอ่ะไม่จำเป็นต้องหาโค้ชที่แบบที่เป็นแบบโค้ชสร้างทีมอ่ะผมมองว่ามาดริดมันต้องเอาโค้ชเก่งๆเพื่อมาประสบความสำเร็จเลยอ่ะ
อืม ใช่
ครับ
เพราะในระดับสโมสรระดับเรอัลมาดริดอ่ะอ่าจะให้มาสร้างทีมไม่จำเป็นต้องสร้างเพราะระดับเปเรสอ่ะ
อืม
คุณอยากได้ใคร สะกิดมาผมจัดให้ได้หมด
อืม
อืม
ใช่ไหมล่ะอ่า
มาดริดเนี่ยรอไม่ได้
ใช่ครับ
นัดนี้แข่งไปสามสิบสามอ่าปีนี้รู้สึกว่า ซีซั่นนี้มาดริดแข่งไปสามสิบสามนัดแพ้สี่
อืม
ครับ
นัดเอง
ใช่ครับ
โดนปลดเลย
ฟอร์มก็ไม่ได้แย่นะ
มาดริดเป็นทีมที่ผมมองว่าคุมยากมาก
ใช่
ยากสุดแล้วมั้งตรงที่ว่ารอความสำเร็จไม่ได้
ครับ
คือถ้าไม่สำเร็จเพียงแค่ปีเดียวต่อให้ฟอร์มดีนะแต่ถ้าไม่ได้แชมป์หรืออะไรก็พร้อมจะโดนไล่เรียบร้อย
ใช่ คือต้องมีถ้วยทุกปีอะผมมองว่าอย่างนั้นนะด้วยเพราะว่าด้วยการลงทุนของพวกเขาด้วยเนาะ
ใช่ต้องมีทุกทุกปี ด้วยคุณภาพด้วยนัก
ครับ
ใช่
เตะมันโหแต่ละคนมันสุดยอดมากแล้วมีข่าวกับเจนคอปด้วยนะ
อืม ก็เป็นโค้ชผมมองว่าเป็นโค้ชที่ทุกๆทีมฝันถึงเลย
เพราะว่าบอร์ด
เวลาแบบโค้ชตัวเองโดนปลดอย่างเงี้ยคือคนแรกที่นึกถึงตอนเนี้ย
อืม ถูก
คือเจเกนคอปเลยจริง
เพราะว่าโค้ชที่ว่างเนี่ยถ้าบอกว่าจ๋าๆเนี่ยมีคอปเนี่ยจ๋าอยู่
ใช่ ครับ
นะครับผมมองแล้วเจนคอปเนี่ย จากที่ผมอ่านบทสัมภาษณ์มานะเอ้ยอ่านพวกสื่อมานะ
ครับ อ่า
ครับ
บอร์ดบริหารของมาดริดเนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบเจนคอป
อืม
มาสักพักแล้วแต่อยู่ที่ว่าเขาจะรับงานหรือเปล่า
ใช่ครับ อืม
ตอนนี้เขาก็รับเยอะอยู่นะเขาเป็นพวกอ่า
เป็นทาง
ผอพวกเรดบูพวกอย่างเงี้ยดีอยู่แล้ว
ผอใช่ใช่ อยู่อยู่ทำอยู่เบื้องหลังใช่
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอาเบลัว
อืม
ศิษย์เก่าอดีตลูกทีมของเรอัลมาดริดขึ้นมาคุมชั่วคราวไปก่อน
บรัวขึ้นมา ครับจะรอดไหม
สำหรับเรอัลมาดริดจะรอดหรือเปล่า
โปรไฟล์อลองโซ่ดีกว่าอีกเออพาเลเวอร์แต่เลเวอร์มันก็ต้องใช้เวลาสร้างทีมนาน
<laughs> อืม
ต้องดูว่าเป็นยังไงไปต่อแต่แฟนมาดริดก็บ่นส่วนใหญ่ไม่ได้บ่นอลองโซ่นะ
ครับ
บ่นพวกนักเตะบ่นพวกสโมสรเนี่ย
อืม ใช่
บ่นสโมสรตรงที่ว่าปล่อยให้นักเตะเนี่ยมีอำนาจขนาดนี้ได้ไง
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า
เออมันก็จริงนะ
ถือห่างเยอะเกินนะ
ใช่
ใช่ครับ
การว่าโค้ชมากี่คนก็ไม่รอดสุดท้ายดึงอันเช่กลับมาไม่ก็ซีดาน
ส่วน อืม อืม
เที่ยวอยู่
เพราะว่าเดี๋ยวมันมีบอลโลก เดี๋ยวจบบอลโลกหลายๆคนก็หมดสัญญา เพราะว่าเขาต่อสัญอ่าเขาไปคุมแค่บอลโลกอะ
อืม อืม
ทั้งอันเช่ทั้งทูเคิลหลายๆคนเลย
อืม
แล้วก็โค้ชอ่าเยอรมันอีก
ครับ
ที่เก่งๆอ่า
อืม
นั่นแหละ
นาเกียวมันไหม
ปะ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
นาเกียวมันนี่ก็เก่งเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยตอนนั้นเกมลุกจ๋า
นาเกล ใช่ ก็คือโค้ช โค้ชเก่งๆเนี่ยในรอบเนี้ยปิดฤดูกาลรอบเนี้ยจะมีโค้ชเก่งๆในตลาดเยอะมาก
ครับ
หลังจบฟุตบอลโลกเนาะก็ต้อง
ต้องต้องดูว่าทิศทางมาดริดจะไปในทิศทางไหน
อ่าครับใช่ครับก็แฟนบอลมาดริดคอมเมนต์มาได้
เออ
ว่าอยากได้ใครมาเป็นโค้ชคนต่อไปของทีมเนาะ
ใช่ออกกลางคันด้วย
ใช่
แย่แน่สภาพทีมตอนนี้แฟนมาดริดเนี่ยเซ็งมากผมเห็น
อืม
แต่พูดถึงในลีกก็แต้มไม่ได้ห่างจากบาร์ซ่ามากนะ
ผม ใช่
มันไม่ได้ห่างขนาดนั้นเนี่ย
ผลงานผมว่าผลงานโดยรวมก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะ
ผลงานดี
ก็งงว่าโอ้โหออกเลยเขาน่าจะน้อยใจด้วยไหมนักเตะไม่เคารพแบบ
ใช่ครับ
คุมไม่ได้อ่ะใช่ครับ
ใช่
เหมือนเราเป็นหัวหน้า
อึดอัดนะ อืม
อืม
อารมณ์แบบเห็นภาพเห็น
อืม
ภาพไปชัดนะเราเป็นหัวหน้าบอกว่าทำนี่ดิ
ใช่ มันกลายเป็นใช่ครับมันกลายเป็นไม่มีความสุขอะมาก็ไม่มีความสุขทำ
ไม่ทำอ่ะ เออ คือมองไม่เห็นหัวอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ดีกรีอลองโซ่ไม่ธรรมดาทั้งนัก่เตะทั้งโค้ชนะ
ใช โอ้ ย
ครับ
นักเตะยังไม่เคารพอ่ะน่าจะเคารพคนแบบไหน
อืม
ก็ทำเลเวอร์ขึ้นมาสู้กับบาเยิร์นสู้ดอร์ทมุนด์สู้บาเยิร์นคือแบบ
โอ้โหแชมป์ไร้พ่ายนะเลเวอร์ไม่ได้ง่ายนะประเด็นคือผมไม่ได้ง่ายเลเวอร์เขาเป็นทีมกลางๆถึงใหญ่
โอ้ ยใช่ ใช่ครับ การที่ เล่นลีกอะถึงแม้ว่าไอ้บูเดสมันจะมีแค่สิบแปดทีมมันจะแค่สามสิบสี่นัดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้แหละแต่สามสิบสี่นัดอะคุณไม่แพ้ใครเลยอะ
อืม อืม อืม
คือยากมากนะ
ใช่
ใช่
เก่ง
ครับ
ต้องยอมรับก็ต้องดูว่ามาดริดเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับ
ครับ
ส่วนพวกเราวันนี้นะครับ เก้าสิบนาทีเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน
อืม ขอตัวลาไปก่อนครับ
ถ้าวันไหนมีฟุตบอลเนี่ยคู่ใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะวันละคู่สองคู่เนี่ยเจอเราแน่นอนนะครับกับรายการ
ใช่ครับ
เก้าสิบนาทีก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มเลย
ครับผม
แล้วเจอกันครับขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ